เป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณหมอมาเกิดอุบัติเหตุอะไรตอนนี้ฝากดูแลเฟิร์นหน่อยดิ
แกจะทิ้งเฟิร์นได้ลงคอเหรอวะ
พี่เช็ค พี่เช็คอย่าแกล้งสิ
คุณนี่โชคดีจังเลยนะคะ มีคนคอยเฝ้าดูแลด้วย
ค่ะพี่เช็คเขาเป็นคนดีและอีกอย่างอีกไม่กี่วันเราก็จะแต่งงานกันแล้วค่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
ความดันปกติค่ะคุณหมอ ไข้ก็ไม่มีค่ะคุณหมอ
โอเคครับงั้นให้ยาแก้อักเสบแล้วรอดูอาการนะ
ค่ะคุณหมอ
ผมขอตัวก่อน
ค่ะ เดี๋ยวคนไข้พักผ่อนก่อนนะคะค่อยนอนค่ะ
ค่ะ
ฮะ เป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณหมอ
ครับ เนื่องจากกระจกตาได้รับความกระทบกระเทือนจึงต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา
แล้วนานไหมครับคุณหมอ
อันนี้หมอก็ตอบไม่ได้นะครับ ต้องประเมินผลวันต่อวัน
โหจะทันงานแต่งงานไหมเนี่ย มาเกิดอุบัติเหตุอะไรตอนนี้โอ้ยเซ็ง เฮ้ย เปิ้ล โทษทีวันนี้พี่ไปไม่ทันโอ้ยเปิ้ลจะโกรธอะไรนักหนาเนี่ยเปิ้ล โถเอ้ยคิดว่าง้อเหรอวะ ฮัลโหลส้ม ไปเชียงราย เออคือเออเออได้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 ไม่มีปัญหาเพื่อส้มคนที่พี่รักสุดหัวใจพี่ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว จ้าเดี๋ยวพี่ไปตอนนี้เลยสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยมิวพอดีเลยฉันต้องไปเชียงรายอาทิตย์หนึ่งฝากดูแลเฟิร์นหน่อยดิ
เฮ้ยเช็ค เฟิร์นเป็นหนักขนาดนี้ แกจะทิ้งเฟิร์นได้ลงคอเหรอวะ
มาทงมาทิ้งที่ไหนเพื่อนฉันจะไปปาร์ตี้สละโสดไงเดี๋ยวฉันก็กลับมาเฟิร์นก็น่าจะหายพอดีนะน้ำพี่เพื่อน
เฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ยขอบใจเพื่อน
เฮ้ยเช็คเช็ค เช็ค โหย
พี่เช็ค โอ๊ย พี่เช็คไปไหนมา
อนุญาตค่ะ
พี่เช็คใครมาเหรอ
อ๋อ พอดีพยาบาลจะมาถามว่ามื้อเย็นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เออยังไม่ค่อยหิวเลยค่ะ
ต้องสั่งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครัวปิด
คือถ้างั้น เอาเป็นไอศครีมค่ะ ได้ไหมคะ
ไอศครีมครัวเราไม่มีหรอกค่ะ คนไข้ต้องให้ญาติคนไข้ไปซื้อนะคะ
อ๋อค่ะ พี่เช็คไปซื้อให้หน่อยนะ นะพี่เช็คนะ พี่เช็คมาใกล้ๆสิ พอแล้ว ที่เหลือพี่เช็คเอาไปกินต่อเลยนะ อืม ห้องนี้เหม็นอับจังเลยเนาะ พรุ่งนี้พี่เช็คหาดอกไม้หอมๆมาไว้ที่ห้องหน่อยสิ
ขออนุญาตค่ะ ขอวัดความดันหน่อยนะคะ
เชิญค่ะ
คุณนี่โชคดีจังเลยนะคะ มีคนคอยเฝ้าดูแลด้วย
ค่ะ พี่เช็คเขาเป็นคนดี และอีกอย่างอีกไม่กี่วันเราก็จะแต่งงานกันแล้วค่ะ
ว้าว ยินดีด้วยนะคะ คนไข้ความดันปกติค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าฉันจะหายทันงานแต่งงานหรือเปล่าคะ
ทันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็ได้เปิดตาแล้วนะคะ คนไข้นอนพักก่อนค่ะ
ค่ะ
คนไข้นอน
พี่เช็คอย่าแกล้งสิ เอามานี่ เอ๊ะ ของเมื่อวานปะเนี่ย ทำไมกลิ่นมันอ่อนจัง เอาไปวางไว้บนหัวเตียงนู่น แล้วไปเด็ดมาใหม่เลย ไม่งั้นงอนแก้มป่อง
เอ้ามิวเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
พี่เช็ค
เอ้าไอ้นี่ถามไม่ตอบ เฟิร์น เป็นยังไงบ้าง หมอบอกว่าจะหายเมื่อไหร่
เออคือ
จะทันงานแต่งของเราไหมเฟิร์น เหม็นกลิ่นอะไรอ่ะ
อ๋อ สงสัยกลิ่นดอกไม้ที่อยู่บนหัวเตียงอะ
หนีเหม็นแบบนี้เอามาไว้ในห้องได้ยังไงอ่ะเฟิร์นเอาไปทิ้งเลยนะ
พี่เช็ค
เดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกันถ้าหมอเปิดตาเมื่อไหร่โทรมาบอกพี่ด้วยนะ
เออเดี๋ยวพี่เช็ค พี่เช็คไปซื้อไอศครีมให้เฟิร์นหน่อยได้ไหม เฟิร์นอยากกิน
โหยเฟิร์นโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆแต่ถ้าอยากกินจริงๆรอให้หายก่อนแล้วเดี๋ยวพี่พาไป
ค่อยๆลืมตานะคะ เพราะว่าเปิดตาครั้งแรก ตาจะยังปรับแสงไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆลืมตาค่ะ
มองเห็นแล้ว ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอ เพราะท่านเป็นคนรักษา
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
เออเฟิร์นขอรบกวนอะไรคุณพยาบาลสักนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรเหรอคะ
เฟิร์น นี่มันอะไรกันอ่ะ นี่มันวันแต่งงานนะเฟิร์น ไหนคุณหมอบอกว่าหายทันไง
พี่เช็ค เฟิร์นขอโทษ แต่เราแต่งงานกันได้นะพี่เช็ค นี่ไงเฟิร์นเตรียมชุดมาแล้ว ไปกันหรือยังพี่เช็ค
แต่งงานจะบ้าเหรอ ใครจะไปแต่งงานกับคนตาบอด
พี่เช็ค ไหนบอกว่ารักเฟิร์นไง แค่นี้ดูแลเฟิร์นไม่ได้เหรอ
เออ เธอจำไว้นะเฟิร์น ฉันจะแต่งงานกับคนที่เลี้ยงฉันได้ คนตาบอดอย่างเธอ ฉันจะเอามาเป็นภาระทำไม
ในที่สุดฉันก็โชคดี
เธอพูดบ้าอะไรของเธอเฟิร์น เฟิร์น
ขอบใจนะพี่เช็ค ที่ทำให้เฟิร์นตาสว่าง
เฟิร์น พี่ขอโทษ
ปล่อย
เราแต่งงานกันนะ
ใส่หัวไป คนเร็วๆแบบแก ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้
เฟิร์น
ออกไป
เออกรุณาออกไปก่อนได้ไหมคะ นี่คือห้องของคนไข้นะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน คุณพยาบาลคะ ตลอดเวลาที่ฉันรักษาอยู่ที่นี่ ใครเป็นคนดูแลฉันคะ
เออ ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ถ้าดูแลเฟิร์นแล้ว ต้องดูแลเฟิร์นไปตลอดชีวิตนะ
ได้ ได้เฟิร์น ผมสัญญา ผมจะดูแลเฟิร์นให้ดีที่สุด
จำไว้นะคะ คนเราจงเลือกคู่ชีวิตที่พร้อมจะดูแล และอยู่เคียงข้างเราในยามลำบาก ไม่ใช่อยู่กับเราแค่ตอนที่สุขสบายนะคะ
เดี๋ยวเฟิร์นจะคุยกับคุณหมอจองคิวผู้บริจาคตาให้นะพี่เช็คไม่ต้องกลัว
เฟิร์นก็รู้ว่ามันต้องจองคิวหลายเดือนพี่ไม่ยอมตาบอดอยู่แบบนี้หรอก
แล้วพี่เช็คจะให้เฟิร์นทำยังไง
บริจาคดวงตาให้พี่ได้ไหมพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลเฟิร์นไปตลอดชีวิตของพี่ถ้าไม่มีใครบริจาคดวงตาให้เฟิร์นพี่จะเป็นคนเอาดวงตาคืนให้เฟิร์นเอง ฮัลโหลจุ๊บแจง บ้ามาตรงมาแต่งอะไรพี่โสด
จริงๆ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวคืนนี้พี่ตามไปง้อถึงบ้านเลย <laughs> จ้า แล้วเจอกันจ้ะ
พี่เช็ค
เฟิร์นเฟิร์นหรือเปล่าเฟิร์นอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะเฟิร์น
พี่เช็คเฟิร์นอยู่นี่เฟิร์นไม่ได้ไปไหน
เฟิร์นช่วยพี่ด้วยนะหมอบอกว่าพี่จะต้องตาบอด หมอเขาบอกว่าเศษกระจกมันฝังอยู่ที่กระจกตาพี่ เฟิร์นเฟิร์นช่วยพี่ด้วยนะพี่ไม่อยากตาบอด
เดี๋ยวเฟิร์นจะคุยกับคุณหมอจองคิวผู้บริจาคตาให้นะพี่เช็คไม่ต้องกลัว
ไม่ไม่ไม่ได้นะเฟิร์น เฟิร์นก็รู้ว่ามันต้องจองคิวหลายเดือน เผลอๆต้องรอข้ามปีพี่ไม่ยอมตาบอดอยู่แบบนี้หรอก
แล้วพี่เช็คจะให้เฟิร์นทำยังไง
เฟิร์น พี่ได้ข่าวว่าพ่อเสิร์ชได้คิวบริจาคตาแล้วใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอพี่เช็ค
ขอพ่อเสิร์ชรัดคิวให้พี่ก่อนได้ไหมนะนะเฟิร์นนะนะนะเฟิร์นนะพี่ขอร้องนะเฟิร์น
พ่อไม่มีปัญหาเลยนะลูก ถ้าจะต้องลัดคิวให้แฟนหนูไปก่อน
คุณพ่อ
พ่อก็อายุปูนนี้แล้ว ถ้าเลื่อนไปอีกหน่อยก็คงไม่เป็นไร แฟนหนูเขายังหนุ่มยังแน่น ถ้าจะต้องมาตาบอดแบบนี้ ก็เสียดายอนาคตของเขา ให้เขาไปก่อนก็ได้ลูก
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ แล้วตอนนี้ตาคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ การมองเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังพอมองเห็นนะลูก แต่การแยกแยะวัตถุข้างหน้ามันค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ คุณพ่อ
ถ้าคนไข้จะสละสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่หมออยากจะแจ้งคนไข้สักนิดนึง
อะไรเหรอครับคุณหมอ
ดวงตาของคุณลุงมันจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆ ถ้าเลื่อนไปนานอาจจะเปลี่ยนดวงตาไม่ได้นะครับ
ฮะ คุณพ่อ
ไม่ได้นะเฟิร์น นี่คุณเห็นพ่อคุณดีกว่าผมเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เช็ค
พ่อคุณแก่แล้ว อยู่ไม่ได้นานหรอก ปล่อยให้ตาบอดไปก็ได้
อะไรนะพี่เช็ค พูดกับพ่อเฟิร์นขนาดนี้เลยเหรอ
เอ่อ เฟิร์น พี่ขอโทษ พี่ไม่ตั้งใจ อย่าโกรธพี่เลยนะ เฟิร์น รักพี่ไหม
รัก ทำไมเหรอพี่เช็ค
เฟิร์น บริจาคดวงตาให้พี่ได้ไหมนะเฟิร์นนะ ได้ไหม
พี่เช็ค
พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลเฟิร์นไปตลอดชีวิตของพี่ ถ้าไม่มีใครบริจาคดวงตาให้เฟิร์น พี่จะเป็นคนเอาดวงตาคืนให้เฟิร์นเอง
คุณพ่อ
ถ้าหัวอกของคนเป็นพ่อ พ่อไม่เห็นด้วยหรอกนะ แต่นี่หนูโตแล้ว การตัดสินใจทุกอย่างของหนู พ่อจะไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่หนูต้องมั่นใจว่าเขาเป็นคนดี จะดูแลหนูได้นะลูก
ค่ะ คุณพ่อ พี่เช็คเขาเป็นคนดี เขาดูแลหนูได้
ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณแม่ ผมได้คนบริจาคดวงตาแล้ว
ฮะ ได้แล้วเหรอ ทำไมไวจัง ใครบริจาคให้ล่ะตาเช็ค
อ๋อ เฟิร์นครับคุณแม่ ใครครับ
ขออนุญาตค่ะ
คุณแม่ครับ แป๊บนึงนะครับ พยาบาลมา
พอดีจะถามว่าคนไข้ทานเผ็ดได้ไหมคะ มีผัดกะเพราปลาหมึกกับไข่พะโล้ค่ะ
เอ่อ ผมไม่ทานเผ็ดครับ เอาไข่พะโล้ดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะ
เอ่อออกไปช่วยปิดประตูให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลคุณแม่ ยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่แต่เช็ค อย่าบอกนะว่าแกจะได้เมียเป็นคนตาบอด
โห คุณแม่ ผมไม่โง่เอามาทำพันหรอกครับ พอมันบริจาคตาให้ผมเสร็จ ผมจะถีบหัวมันส่งเลยครับคุณแม่ <laughs>
แกะเสร็จแล้วค่อยๆลืมตานะคะ เพราะตาจะยังสู้แสงไม่ได้
ครับผม
ค่อยๆลืมตานะคะ
คุณพยาบาลทำไมตาผมมันมองไม่ไม่ชัดแบบนี้ล่ะครับมันไม่เป็นสีด้วย
เอ๊ะ ก็ตามที่เอกสารระบุไว้นี่คะ
นี่มันไม่ใช่ดวงตาเยเฟิร์นนี่ ไม่น่าใช่นี่มันดวงตาของใครนี่มันดวงตาของใครครับ
ของฉันเอง
พ่อนี่พ่อเอาดวงตาให้ผมทำไม ผมไม่ได้ต้องการ
พอดีฉันผ่าตัดดวงตาใหม่ ของเก่าฉันไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาให้แก
ได้ไงทำโดยพลการแบบนี้ได้ไง
เราไม่ได้ทำโดยพละการนะคะ คุณเป็นคนเซ็นยินยอมขอรับบริจาคดวงตาเองกับมือ
เฟิร์นเฟิร์นทำไมคุณไม่บริจาคดวงตาให้ผม
ยังจะมาถามอีกเหรอ คนไม่ซื่อสัตย์หน้าไหว้หลังหลอกกะล่อนปิ้นป้อนอย่างแก สมควรได้รับแบบนี้แล้ว
ฮะ ได้แล้วเหรอ ทำไมไวจัง ใครบริจาคให้ล่ะตาเช็ค
อ๋อเฟิร์นครับคุณแม่ ใครครับ
ขออนุญาตค่ะ
แป๊บนึงนะครับคุณแม่พยาบาลมา
พอดีจะถามว่าคนไข้ทานเผ็ดได้ไหมคะ มีกะเพราปลาหมึกกับไข่พะโล้ค่ะ
เอ่อผมไม่ทานเผ็ดครับเอาไข่พะโล้ดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะ
ออกไปช่วยปิดประตูให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลคุณแม่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่แต่เช็ค อย่าบอกนะว่าแกจะได้เมียเป็นคนตาบอด
โหคุณแม่ผมไม่โง่เอามาทำพันหรอกครับพอมันบริจาคตาให้ผมเสร็จผมจะถีบหัวมันส่งเลยครับคุณแม่ <laughs> เฟิร์นพี่ขอโทษพ่อครับผมขอโทษเฟิร์นให้โอกาสพี่นะพี่ผิดไปแล้ว
มันก็ยังพอมองเห็นนะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุขกับสิ่งที่เรามี เฟิร์นกลับบ้านกันเถอะลูก
ค่ะคุณพ่อ
เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นคุณจะไปไหนคุณจะทิ้งผมไปนะเฟิร์น
คนไข้คะ ลุกขึ้นไปนอนที่เตียงก่อนค่ะ
เฟิร์น เฟิร์น ผมไม่มีใครแล้ว เฟิร์น
นี่นะนะความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น